เทพเจ้าก็จะตั้งวง นั่งคุยนั่งถกนั่งเถียงอะไรกันบางอย่างเนาะรับกระดาษ A4 คนละนะครับคนละ1แผ่นเดี๋ยวฝากตรงนี้ด้วยปัญหา รู้สึกว่ามันเป็นข้อกังวลใจ นะครับทั้งในชีวิตของตัวเอง ขย้ำกระดาษหรือว่าขย้ำปัญหาขยี้มันให้เป็นกำมืออย่าฉีกนะอย่าฉีกจะไม่รู้นะว่าปัญหานี้เป็นของใครในกลุ่มเรา แต่เพื่อนกลุ่มข้างๆจะรู้ว่าปัญหานี้เป็นของคนอื่นและก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร รวบรวมกระดาษทั้งหมดนะครับ แล้วให้ตัวแทนเอากระดาษที่มีอยู่ในมือไปเปลี่ยนกับกลุ่มไหนก็ได้ ตัวเองจะเป็นเทพเจ้าองค์ไหน จำได้ไหมให้ทุกคน ฉีก กระดาษที่เป็นหมายเลขของตัวเองนะครับ ให้ใครก็ได้หนึ่งคนช่วยอ่านปัญหาในสภาแห่งเทพเจ้านี้ให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
กลุ่มหนูคิดว่าใช้เทพีอโฟไดต์ช่วยในเรื่องความรักโดยตรงเหมาะสมสำหรับปัญหานี้ที่สุดค่ะ
เมื่อไหร่พี่ชายจะทำให้ ตัวเองกับอายุของตัวเองเป็นผู้ใหญ่ทีนี้ ให้เชื่อว่าถ้ามีความมืดปัญหาจะต้องมีทางออก
การแก้ปัญหาก็คือหางานพาร์ทไทม์ในประจำวันหรือช่วงที่ตัวเองว่างหรือว่า เวลาที่ไม่มีเงินเราก็ไปถามผู้ใหญ่ หางานที่ตัวเองถนัดแล้วก็ ทำงานนั้นเพื่อให้ได้เงิน
ในแต่ละกลุ่มจนถึงเข้านอนนะครับเราใช้สื่ออะไรบ้างแล้วก็ใช้ทำอะไรนะครับ เป็นตารางหรือเป็นการ mapping หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับลูก
นาฬิกาชีวิตกับการบริโภคสื่อก็จะเป็นแบ่งช่วงเวลาเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นเกี่ยวกับการตื่นนอนใช้นาฬิกาปลุกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนตั้งแต่7 โมงเช้าถึง 5:50 ค่ะ จะเป็น Google TikTok Facebook ค่ะ ส่วนที่ใช้ทำอะไรคือการค้นหา เล่นฆ่าเวลาแล้วก็ดูรายการทำอาหาร ไอจีค่ะ ไปป้อนข้าวของมองหนังเล่นโทรศัพท์คุยก็สายของ
มาวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสีย สื่อที่หนึ่งคือสื่อออนไลน์ ข้อดีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนคนอื่นรวดเร็ว
การค้นคว้าหาความรู้เป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ ข้อเสียต้องปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยเสียค่าซ่อมค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกท่านมากที่ให้ความร่วมมือกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนะคะ
ทำไมเราต้องรู้เท่าทันภัยออนไลน์ นะครับ คนละหนึ่งคำตอบนะครับคนละหนึ่งคำตอบ ระวังการซื้อของออนไลน์ รวมถึงคำโฆษณา
ไม่ลงข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ไม่รับเพื่อนในเฟซที่ไม่รู้จัก ไม่แชร์โพสต์มั่ว
ความข่าวสารในแต่ละวันมีมากขึ้น
หาได้ทันและไม่ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย และจะทำให้เราปลอดภัย
พี่ตามอัครเดชเชื้อแก้วปรบมือให้พี่ตามหน่อย
ใช้เกี่ยวกับการผลิตสื่อเกี่ยวกับโปสเตอร์เอกสารต่างๆนะครับคุณครูก็จะสามารถเข้ามาใช้ได้นะครับทำการกดล็อกอินนะครับผ่าน Facebook ผ่าน Google ต่างๆนะครับ ก็จะมีรูปแบบอยู่ข้างล่างนะครับ เราเลื่อนขึ้น แบบนี้นะครับ
เราตัดคำว่าเพื่อออกเนาะแล้วส่งเข้ามาใหม่นะคนรุ่นใหม่รู้เท่าทันภัยออนไลน์ก็ได้รู้เนาะจะได้ใช้ประโยชน์ได้เลยแก้เขาตัวนั้นนะต่อไป เราจะฝึกทำนะครับแล้วก็จะวางแผนไปสู่สื่อที่มันยาวขึ้นเป็นหนังเป็นเพลง
1 ชวนเล่นกีฬา
วิธีแนะนำเพื่อนเมื่อเพื่อนติดเกมหรือการพนัน
เรือนะ
พูดดังๆให้คนอื่นได้ยิน
ของให้มันสุกก่อนแล้วก็เช็ค
โพสต์หรือ
สิ่งที่โหดร้ายเกินไป เช่น การฆ่าคน
ควรค้นหนังผู้ใหญ่อย่างเห็นชัด